ก็คือนะครับ เราก็จะออกเดินทางจากตรงนี้ไปประมาณ 6 กิโลเมตร ไปหยุดพักก่อนในจุดแรก เสร็จแล้ว อีกสักพักหนึ่งเราก็จะไปพักอีกเพื่อจะ กินอาหารกลางวันกันกลางทาง ต่อจากนั้นเราจะไปที่พัก ที่เป็นลาบันนะครับ สุดท้ายนั่นเอง แล้วก็ไปพักที่นั่นคืนนั้น โอเค คืนหนึ่งแล้วออกเดินทางต่อตอน 2:30 ไปที่โรพี ตอนนี้ก็เช็คชื่อก่อน ว้าว ดูเส้นทางครับ
เส้นทางค่ะ ไปกัน
พร้อม
They say the devil's water, it ain't so sweet. You don't have to drink right now, but you can dip your feet every once in a little while.
ก็สู้กันต่อไปค่ะเคชิ
You play forgiveness, watch it now, here he comes. He doesn't look a thing like Jesus, but he talks like a gentleman, like you imagine when you were young. Talks like a gentleman, like you imagine when you
ตอนนี้ขึ้นมาสักประมาณ600 เมตรค่ะ แต่ว่า <laughs> ฮือแล้ว
ตามช่วยชีวิตคุณได้ ครับ
บางครั้งแรกค่ะบางครั้งแรก เราต้องค่อยๆเดินค่ะค่อยๆทอนกำลังไปเรื่อยๆถ้าเหนื่อยเมื่อไหร่ก็ให้หยุดเพราะว่าการเดินป่าหรือเหมือนการแข่งกีฬาเลยค่ะถ้าเรามีแรง10เราอย่าไปใช้ทีเดียว10ค่อยๆใช้ไปทีละสลึงสลึงสลึง
ต้อง
แล้วพอถึงที่หมายเนี่ยมันเหลือดีกว่าให้มันขาด
นั่นแหละครับ ตาม
เดินทางต่อค่ะ
ภาษิตไทย
Like you imagine when you were young. Talks like a gentleman, like you imagine when you were young. I said
ตอนนี้ค่ะเราขึ้นมาไกลพอสมควรแล้วประมาณเกือบ4 กิโลค่ะเราเดินทั้งหมด6 กิโลนะคะ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดพักนั่งทานอาหารกลางวัน ตอนนี้ประมาณ 10:40 กว่าเกือบ 11 โมงแล้วค่ะ อากาศน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ยังโชคดีที่มีลมตลอดเวลา ก็เลยพอให้เราได้หายใจบ้าง อันนี้คืออาหารกลางวันที่เขาเตรียมมาให้เราค่ะก็จะมี แซนด์วิชแล้วก็ แอปเปิ้ล1ลูก แล้วก็น้ำ1ขวด ที่เขาเตรียมมาให้เรานะคะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมมาเองเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ เพิ่มแอปเปิลขึ้นมาอีกสักลูกหนึ่ง เพราะว่าเวลาเราเดินเหนื่อยๆแล้วได้แอปเปิลไปเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มแรงเราขึ้นแล้วก็ช็อกโกแลต พยายามจิบน้ำบ่อยๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยมันทำงานอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเราขาดน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะหน้ามืดได้
ที่นี่น่ารักดีนะครับ ทุก 500 เมตรถึง 1 กิโลเนี่ยก็จะมี จุดศาลาให้พัก แล้วก็ที่ศาลาจะมีห้องน้ำ เป็นห้องน้ำดีๆเลย แล้วก็จะมีจุดป้ายบอกว่าในจุดนี้ ลักษณะป่าเป็นยังไง จะเจอพืชพันธุ์แบบไหนบ้าง แล้วก็อีกกี่กิโลจะถึงจุดต่อไป จ้ะ
ตอนนี้เราซึมเกินไปแล้วเราต้องเดินแล้วค่ะ
พร้อม
ไป
Thailand Off Limits
Jesus, but he talks like a gentleman, like you imagine when you were young.
ข้างล่างสวยมากค่ะ
No, we can make it if we take it slow. That's taking easy, easy now. Watch it go. We're burning down the highway skyline on the back of a
สภาพพื้นที่ตอนนี้นะครับ เส้นทางเป็นหินแกรนิตหมดเลย แล้วก็ ผมว่าไม้แถวนี้นะ มันจะแบบกระยึกกระยือ แล้วพอเรามองลงไป ตอนนี้ เมฆอยู่ข้างล่างเรา โอ้โหสุดยอดมาก
เราสูงกว่าเมฆเยอะ โอเค ตอนนี้เรา มองเห็นความจริงแล้ว นั่นคือที่ที่เราจะต้องไปพักนั่นเอง มองดีๆนะครับ จุดขาวๆเล็กๆ บน ใกล้ๆกับยอดเขานะฮะ <laughs> เราจะต้องไปพักที่นั่นครับ เรายังไหวอยู่ สู้ไม่ถอยครับ
They say the devil's water, it ain't so sweet.
How on
Yeah, you can.
โอ้
Thank you We have another, we have two pack. We can keep for spare.
Are you sure?
Yeah.
Yeah.
Oh, thank you so much.
ข้างบนน่าจะมีพลาสเตอร์ขายมากกว่ารองเท้าอะ
นี่เป็นป้าย 5.5 กิโล หมายความว่าเราเหลือที่ต้องเดินอีก 500 เมตร แต่เป็น 500 เมตรที่ โอ้ยากมาก ความสูงของเราในตอนนี้อยู่ที่ระดับ 3,137 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ เป็นแผ่นดินที่ผมยืนสูงที่สุดในณตอนนี้ในชีวิตของผมแล้ว
ว้าวสวยมากเหมือนซีจีอ่ะ
ซีจีนะครับ อุ้ยโอ้ my god
สุดยอดคุณผู้ชมสุดยอดจริงๆค่ะตรงนี้
สวยไหมครับ มองเอาดู
มองดูเอา
นั่นแหละ
ตรงนี้ลมแรงมาก อากาศเย็นมาก แล้วก็สูงมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้เรียกได้ว่าเราอยู่เหนือเมฆ
เห็นไหมข้างหลังภูเขายังเตี้ยกว่าเราเลย
เมฆก็จะวนๆอยู่รอบภูเขานะคะ เพราะว่าลมมันจะแรงมาก
ใช่ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะมาตรงจุดนี้ได้นะครับ
เมื่อกี้ยังซึมๆอยู่เลยอ่ะ
พอเห็นภาพนี้เข้าไปนี่
มีกำลังใจขึ้นเยอะ
ที่เดินมานี่โหคุ้มค่ามากจริงเลย
มองขึ้นไปยังอีกเยอะ
อีกเยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบขึ้นแล้วล่ะ เพราะว่าเราค่อนข้างใช้เวลาเยอะเหมือนกันในการเดินมา
ใช่ครับ
ตรงนี้เรายืนไม่ไหวแล้วค่ะมันหนาวมาก
ถูกต้อง
โอเคไป
ไปดีกว่า Let's go.
He doesn't look a thing like Jesus, but he talks like a gentleman, like you imagine when you were young. Talks like a gentleman, like you imagine when you were young.
สุดท้ายเราก็ถึงที่นี่แล้ ว
เย้
แต่ตอนนี้จะไม่ไหวแล้ว
โอ้ สังเกตว่า พื้นที่มีกว้างแต่เราไม่ยืน
เราอยู่ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเราเบียดกัน
เราหนาวมาก
ใช่
ที่นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ
ยอด
Kinabalu ค่ะ คือ
ใช่
เป็นที่พัก
ฮะ
ไว้ลงทะเบียนด้วยเป็น reception ด้วยเป็นที่ทานอาหารเช้าด้วย
ใช่ ห้องอาหารว่า
อะไรด้วยก็คือทุกคนพอมาถึงที่นี่แล้วก็ต้องมาถึง
ถูกต้อง
มาลงทะเบียนที่นี่
ครับ
อาจจะปากแข็งนิดนึงนะคะเพราะว่ามันตอนนี้ประมาณ4 องศาแล้ว
สี่องศา
4 องศา
พระเจ้า
4 องศาในความสูงที่เท่าไหร่คะพี่บ้าน 3,000
3,200 กว่าๆนิด
กว่าๆแล้ว
ใช่
แล้วก็ลมแรงตลอดเวลา
ๆใช่ครับ
ต้องครับ
แต่จะบอกว่าในขณะที่พวกเราจัดเต็มขนาดนี้เรายังไม่หายหนาวแต่ข้างหลังเรานะคะบรรดาลูกหาบ ใส่ชุดบอลเตะบอลกัน
อ่า
ใช่เตะบอลกัน
สบายมากเลย
บนยอดเขาอันสูง
บนยอดเขาสูง
มีลานให้เล่นด้วย
มากๆเลยใช่
มีเตะโกหนูด้วยนะ
โกหนูด้วย
สุดยอด อยากจะไปเล่นกับเขามากเลยแต่ว่าไม่ไหว
ตอนนี้ ตอนนี้ประมาณ5 โมงค่ะแต่จริงๆเรามาถึงสักพักแล้วเนอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับกินข้าวเรียบร้อย
อ่าฮะ ก็ตอนนี้เราได้กุญแจห้องพักอะไรมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวต้องขึ้นที่พักแล้วแล้วก็ไม่เกิน1 ทุ่มเราต้องนอนแล้วค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นประมาณเที่ยงคืนครึ่งถึงอย่างช้าคือตี 1 เพื่อที่เราจะได้มาที่จุดนัดหมายตรงนี้ทานอาหารเช้าประมาณช่วงประมาณตี
ใช่
2
ครับ
และเดินขึ้น
ตี 2:30
ยอดที่โลพีค
ใช่
ตี 2:30ค่ะ
ใช่
ตี 2:30
ไปถึงก็เช้าพอดี
แต่ว่าที่สำคัญนะตรงนี้นะครับ นี่คือจุดลงทะเบียนนะแต่ว่าห้องที่เรานอนเนี่ยอยู่ห่างจากนี้150 เมตร
พระเจ้าเราต้องเดินขึ้นไป150 เมตรแล้ว
150 เมตรจากตรงนี้
บ้าจริง
ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ
บ้าจริง
ขึ้นไปขึ้นลงมาก็เป็น300พอดี
300
ทำไมเนี่ย ทำไมพระเจ้าต้องกลั่นแกล้งเราด้วย
ทำไมนอนที่นี่ไม่ได้เนี่ย
เราพร้อมไหมเราไปกันเถอะ
พร้อมนะครับ
โอเคครับ
หนาวมาก
เดี๋ยววันนี้เราขอตัวก่อนค่ะ
เจอกัน บ๊ายบาย
บาย
He doesn't look a thing like Jesus, but more than you'll ever know.
Send in your skeletons, sing as their bones come marching in again. The need you bury deep, the secrets that you keep are at the ready. Are you ready? I'm finished making sense, done pleading ignorance at home. Defense, spinning infinity, but the wheel is spinning me, it's Never ending, never ending. Same old story. What if I say I'm not like the others? What if I say I'm not just another one of your plays? You're the pretender. What if I say I will never surrender? What if I say I'm not like the others? What if I say I'm not just another one of your plays? You're the pretender. What if I say that I'll never surrender?